สวัสดีครับสำหรับตอนที่ 2 ในการหา ค่าประสิทธิภาพของสื่อแล้วก็การหา T-Test นะครับในตอนนี้เราก็จะลองมาใช้โปรแกรม Excel ในการที่จะหาค่าสถิติออกมานะครับนะเนื่องจากการหา T-Test หา E1 E2 เนี่ยเราสามารถใช้ Excel นะครับที่คิดว่าทุกเครื่องน่าจะมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไป ใช้โปรแกรมที่มีฟังก์ชันเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเราอาจจะต่อยอดสำหรับโปรแกรมทางสถิติที่ลึกซึ้งขึ้นก็อาจจะไปใช้โปรแกรมพวก SPSS อะไรพวกนั้นได้นะครับ สำหรับ Dataset ชุดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลจากการเก็บรวบรวมคะแนนนะครับนักเรียนอยู่ทั้งสิ้น 30 คนนะครับ โดยคุณครูได้ออกแบบบทเรียนนะครับมีทั้งหมดอยู่ 5 บท บทละ 5 คะแนนนะครับคะแนนรวมกันก็จะเป็น 25 คะแนนเราก็จะมีคะแนนเก็บนะครับของนักเรียนแต่ละคนมาเรียบร้อย แล้วก็จะมีการเก็บคะแนนก่อนเรียนนะครับตามจำนวนที่คะแนนเต็ม 20 นะครับแล้วก็คะแนนหลังเรียนอีก 20 นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เราอาจจะพบปะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะครับ ทีนี้เราจะหา E1 กับ E2 ก่อนนะครับอย่างที่เคยแจ้งนะครับ E1 ก็จะเป็นประสิทธิภาพระหว่างเรียนนะครับกระบวนการระหว่างเรียนส่วน E2 ก็จะเป็นหลังเรียนนะครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เราจะต้องนำมาคิดคำนวณก็คือช่องนี้ นะครับช่องที่ว่างเปล่าตรงนี้นะครับระหว่างเรียนแล้วก็ช่องหลังเรียน E2 นะครับคือตรงนี้ อันดับแรกถ้าจากข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็ใช้เป็นการหาผลรวมธรรมดาได้เลยนะครับคลิกที่ช่องผลลัพธ์ตัวนี้ นะครับจากนั้นก็ไปที่ผลรวมอัตโนมัติเลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมเขาจะเอาคนที่มารวมด้วยเราอาจจะต้องเริ่มของเราเองนะครับจากบทที่ 1 ตัวนี้ แล้วก็ไปจนถึงบทที่ 5 นะครับแล้วก็ enter โอเคครับคนแรกเต็ม 25 ได้ 21 จากนั้นเราก็ลาก ให้ครบ 30 คนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ตัวที่เป็น E1 นะครับกระบวนการระหว่างเรียนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการเฉลี่ย นะครับเฉลี่ยของช่องที่เป็น E1 ตัวนี้นะครับกระบวนการก็ธรรมดาครับนะคลิกที่ช่องนี้นะครับแล้วก็ไปที่ ศูนย์นะครับเราเลือกค่าเฉลี่ยได้เลย แล้วก็กด enter ไปนะครับ โอเคค่าเฉลี่ยของ E1 นะครับ ที่เป็นกระบวนการระหว่างเรียน 21.07 นะครับสำหรับตัวที่เป็น ก่อนเรียนหลังเรียนจริงๆเราก็ลากไปได้เลยนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ทีนี้ E1 นะครับเราจะนำข้อมูลนะครับมารายงานผลในช่องตัวนี้นะครับ E1 ก็วิธีการคิด E1 นะครับจากตอนที่แล้วพวกเราจำได้ใช่ไหมครับเราจะนำค่าเฉลี่ยระหว่างเรียนนะครับเป็นตัวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นในช่องสูตร Excel เราก็กดที่ช่องนี้นะครับพิมพ์เท่ากับลงไป เท่ากับ นะเท่ากับคือค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับ21นะครับหารด้วย คะแนนเต็ม นะครับคะแนนเต็มเมื่อกี้เรามีบทละ5ใช่ไหมครับ5บทก็จะเป็น25คูณด้วย100นี่ก็สูตร Excel ปกตินะครับการหารก็ slash การคูณก็ดอกจันนะครับจากนั้นกด enter เราก็จะได้ค่าประสิทธิภาพ E1 เห็นไหมครับออกมาที่ 84.27 โอเคเรียบร้อยนะครับง่ายมากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้ E2 ก็เช่นกันนะครับเรามาที่ค่าประสิทธิภาพระหว่างเรียนหลังเรียนนะครับหลังเรียน กดตัวช่องนะครับที่เราต้องการให้ข้อมูลปรากฏพิมพ์เท่ากับ นะครับคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 16.4 ใช่ไหมครับ แล้วก็หารด้วยคะแนนเต็มคือ 20 คูณด้วย 100 กด enter ครับE2 ก็ออกมาที่ 82.00 เป๊ะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสรุปผลนะครับจาก Data Set ที่เรานำไปทดลองหา E1 E2 กับนักเรียน 30 คนนะครับโดยที่ค่าประสิทธิภาพที่เราจะรายงานก็จะเป็น 84.27 กับ 82.00 นะครับก็เป็นไปตามเกณฑ์นะครับถ้าผู้วิจัยตั้งไว้ที่ 80/80 โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการหา E1 E2 ไม่ยากใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะลองหา T-Test บ้าง นะครับT-Test ก็เป็นค่าสถิติ1นะครับที่เอาไว้บอกว่าความต่างของข้อมูลนะครับมีนัยสำคัญหรือเปล่าคำว่านัยสำคัญก็คือพยากรณ์ได้ว่ามันได้ผลนะครับเราจะคุ้นเคยจุด01 จุด05พวกนี้ใช่ไหมครับจุด05หมายความว่า สถิติเนี้ยจะบอกได้ว่าถ้านำไป ทดลองนะครับนะมันจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับอยู่ที่จุด05ก็คือ 5% นะครับจุด01ก็คือ 100% แสดงว่าเราจะไม่ได้บอกว่าเด็กเก่งขึ้นกี่คะแนนนะครับแต่เราจะบอกเป็นสถิตินะครับเป็นค่าจาก T-Test นะครับนะหรือค่าซิกนะครับ ทีนี้วิธีการหานะครับก็ไม่ยากนะครับนะเราก็อาจจะทำเป็น ฟอร์มตามนี้ก่อนก็ได้นะครับนะมีคะแนนนะครับคะแนนก็คืออาจจะเป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับนะคะแนนเฉลี่ย n ก็คือนักเรียนจำนวนทั้งหมดนะนักเรียนทั้งหมด30นะครับx bar นะครับ x bar ก็ เป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับนะ SD นะส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่า t นะ t คือ t ที่ได้คำนวณจาก t-test นะ df degree of freedom ก็เป็น ส่วนที่เอาไว้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะครับ ก็อาจจะเป็น n -1 เนาะก็เป็น 29 แล้วก็ sig นะครับ อยู่ที่ sig ในที่เราตั้งสมมติฐานเท่าไหร่ตามนี้นะครับคะแนนอันนี้จะเป็นคะแนนเต็มนะครับ เป็นคะแนนเต็ม ทีนี้นะครับวิธีการนะครับเราก็นำข้อมูล Data Set นี่แหละนะครับนะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ระหว่างเรียนแล้วนะครับ อันนี้ไว้หา E1 นะหา T-Test เราจะใช้ก่อนเรียนกับหลังเรียน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำ Data Set ให้เป็น Excel ฟอร์มแบบนี้นะครับ เวลาวิจัยหรือเก็บคะแนนก็จะสะดวกดีนะครับเราไปที่ข้อมูล นะครับข้อมูลนะครับ จากนั้นเราจะหาฟังก์ชันเพิ่มเติมตัวนี้นะครับ ที่เขาจะเขียนว่า Data Analysis นะครับ ซึ่งปกติอาจจะไม่พบปุ่มนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะแล้วถ้าเกิดคลิกไปที่ข้อมูลแล้วไม่พบก็ไปที่ไฟล์ก่อนนะครับ จากนั้นเราไปที่ตัวเลือก พอพบตัวเลือกนะครับ เราไปที่ Add in ครับ ไปที่ Add in โอเคนะครับพอเจอ Add in แล้วนะครับ เราก็จะไปช่องที่เขียนว่าจัดการ Add in ของ Excel นะครับจากนั้นกดปุ่มว่าไป โดยปกตินะครับ ถ้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกนะฮะตรงที่ Analysis Toolpak นะครับ ปุ่มนี้ก็จะปรากฏมานะครับ ถ้าไม่พบก็กดถูกขึ้นไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็กดตกลง ปุ่มนี้ก็จะขึ้นมานะครับ เอาไว้สำหรับหาค่าสถิตินะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ทีนี้ T-Test นะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้ นะครับทุกท่านจะเจอหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับนะมีสูตรสถิตินะฮะหา ANOVA หา F-test หาอะไรเพียบเลยนะครับในโจทย์นี้เราจะสนใจเรื่องของการหา T-Test นะครับ T-Test ก็จะมีปรากฏอยู่ทั้งหมด 3 สูตรใช่ไหมครับจาก EP ที่แล้วทุกท่านจำได้ใช่ไหมนะว่าถ้า T-Test นะครับในตัวอย่าง Data Set นี้เป็นนักเรียนคนที่ 1 แต่เป็นผลก่อนหลัง แสดงว่า 2 กลุ่มนี้เขาไม่อิสระ เขาเป็นกลุ่มเดียวหรือกลุ่มเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นสูตรที่เราจะใช้ก็จะเป็น T-test pair two sample นะครับตามนี้นะสำหรับสูตร 2 ตัวนี้ก็ถ้าเรามีกลุ่มควบคุมนะกลุ่มที่ไม่เกี่ยวกับเด็กกลุ่มนี้นะครับ เราเอามาเปรียบเทียบก็อาจจะใช้สูตรต่อไปนะครับทีนี้เราตัวอย่างใช้สูตรเป็น T-test แบบ dependent นะครับ pair กดโอเค พอกดโอเคปุ๊บนะครับ เราก็จะปรากฏ Data Set แบบนี้นะครับปกติอาจจะยังไม่มีข้อมูลปรากฏนะครับ อันนี้ลบไปก่อน โอเค จะเป็นช่องว่างๆแบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะมีช่องของvariable ตัวแปรของช่องที่ 1 กับช่องที่2นะครับ ให้เราใส่ให้โปรแกรมวิเคราะห์ ก็ช่องที่ 1 นะครับ วิธีการก็ติ๊กไปที่ช่องแบบนี้ก่อน นะครับทีนี้เราแนะนำแล้วกันนะครับว่าถ้าไม่อยากให้ข้อมูลติดลบ นะครับเนื่องจากแน่นอนนะครับนะส่วนใหญ่โดยทั่วไปนะหลังเรียนก็ควรจะมีผลที่สูงกว่าก่อนเรียนเสมอ หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับโดยปกติแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ข้อมูลไม่ติดลบนะฮะเราก็เริ่มที่หลังเรียนนะครับเราคลิกที่ช่องตัวบนนี้ นะฮะจิ้มที่ Data Set นะฮะนักเรียนคนที่1โอเคนะครับจากนั้นเป็นไงครับไล่เรียงลงไปจนถึงคนที่30กดชิปไว้ด้วยนะครับแล้วกดคลิกลงไป มันก็จะ import ชุดข้อมูลที่1เข้าไปแล้วนะครับตามนี้ เช่นกันครับข้อมูลที่2ก็จะเป็นการวิเคราะห์ก่อนเรียน คลิกที่ช่องนี้นะครับ ก่อนเรียนคืออะไรครับช่องนี้จิ้มไปที่ นักเรียนคนที่1จนถึงคนที่30ช่อง Data Set 2ตัวก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วนะครับ ทีนี้ช่องต่อไปนะครับมันจะเป็นช่องที่เขียนเป็น default ว่า alpha alpha ในที่นี้ก็คือเราอยากจะทดสอบสมมุติฐานที่เท่าไหร่ อย่างที่ได้บอกไปเมื่อข้างต้นนะครับนะมันจะมีจุด01จุด05จุด001นะครับจุด005นะครับเหล่านี้ก็คือค่าอ้างอิงนะครับว่าเรายอมรับความคลาดเคลื่อนนะที่เขาจะไม่ซิกนะที่จะไม่แตกต่างนะหมายถึงเด็กจะไม่เก่งขึ้นผลการวิจัยจะไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจที่ระดับที่เท่าไหร่นะถ้าจุด05ก็คือเรายอมรับประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นที่ 95% คลาดเคลื่อนได้5นะครับถ้าจุด01เราก็จะทำให้การยอมรับที่ 99% นะคลาดเคลื่อนได้1นะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะพบจุด01กับจุด05นะครับเดี๋ยวจะลองทำจุด05ดูก่อนแล้วกันนะครับตามนี้เนาะก็เป็น default โปรแกรมนะครับ ช่องต่อไปเป็นช่อง output เราอยากให้ข้อมูลนี้โชว์ที่ช่องไหนของ Excel เรานะครับก็แนะนำให้ปรากฏอยู่ในช่องข้างๆแล้วกันนะครับจะได้ ดูแล้วไม่รบกวนสายตานะครับงั้นเดี๋ยว output range ผมจิ้มที่ช่องนี้นะครับผมอยากให้ข้อมูล Data ปรากฏที่ช่องนี้แล้วกัน ช่องตัวนี้นะครับ โอเคครับจากนั้นเราก็กดโอเค พอเรากดโอเคไปครับเราก็จะได้Data ขึ้นมา1นะ1ตารางนะครับลองเข้าไปดูอธิบาย ดูไปพร้อมกันแล้วกันนะครับ วิธีอ่านนะครับก็ไม่ยากนะครับเราดูไม่กี่ตัวหรอกนะฮะดูค่า mean นะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยเนาะนะครับเฉลี่ยของ Data หลังเรียนใช่ไหมครับ 16.4 เป็นไงครับตรงกับช่องนี้เลย นะครับค่าเฉลี่ยของก่อนเรียน 15,666อันนี้ 5.7 อันนี้เขาปัดเศษให้นะครับแบบนี้ โอเคครับ variance ความแปรปรวนไม่เป็นไรครับเราอาจจะยังไม่ต้องดูตรงนั้นเนาะ observe ก็มาจาก30คน นะครับ df degree of freedom นะก็ n ลบ1เป็น 29 นะครับ ทีนี้ที่เราจะต้องดูนะครับขออนุญาตซูมให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ที่เราจะต้องดูนะครับคือตัวนี้ครับตัวนี้ เดี๋ยวทำเป็นไฮไลท์ไว้ให้สีโดดเด่นนะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาเรียกว่า T stat นะสมัยก่อนเขาเรียก T คำนวณ นะ T คำนวณ นะครับจาก Data Set นี้คำนวณแล้วนะครับได้ 9.89 นะฮะ 9.89 นะครับถามว่าดูแล้วมันต่างไม่ต่างยังไงนะครับเราสามารถเอา Data Set นี้นะครับไปเทียบนะไปเทียบกับเขาเรียกค่าสมัยก่อนเขาเรียกค่า T ตารางเนาะนะครับคำนวณกับตารางเทียบกันนะครับเราก็จะเทียบกับข้อมูลเซตที่เป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้ ทำสีให้ต่างแล้วกันนะครับเป็น สีนี้แล้วกัน นะครับกับตัวนี้ ตัวนี้แล้วกันนะครับ เราคำนวณนะครับได้ออกมาเป็น 9.89 นะครับมันจะมี T critical นะฮะ T ตารางเนี่ยนะครับนะอยู่ที่ 1.669 นะกับนี่เป็น one tail นะครับส่วน two tail จะเป็น 2.04 นะครับวิธีดูง่ายๆก็เนี่ยฮะตัวเลขที่เราได้ 9 นะครับถ้าเราตัว 9 ตัวนี้นะครับมันสูงกว่า 1.6 สูงกว่า 1.6 แสดงว่าผลจากการวิจัยนี้การทดลองนี้พบว่า นักเรียนหลังเรียนมีผลการเรียนที่สูงขึ้นกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยยะสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 โอเคไหมครับเพราะว่า T คำนวณนะครับสูงกว่า T critical นะ T ตารางนะครับตัวนี้ ทีนี้เราลองมาดูมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เลขจะสูงกว่านะครับมันจะอยู่ที่2อันนี้จะเป็น two tail ใช่ไหมครับแต่แน่นอนฮะต่อให้ two tail แต่ว่าเป็นไงครับเราคำนวณได้9 two tail ต้องการ2นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปว่าทั้งone tail หรือ two tail ก็สูงกว่าอย่างมีนัยยะสำคัญที่ 0.05 หลายท่านอาจจะงงเอ๊ะ one tail two tail คืออะไรนะครับก็อยู่ที่เราตั้งสมมุติฐานนะสมมุติฐานทางเดียวก็คือเราเชื่อนะฮะว่า หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับเราก็ใช้คำว่าสูงกว่าอันนี้เขาเรียกมีทิศทางเนาะหรือไปทางที่เราคาดว่ามันสูงกว่าแน่ๆนะก็จะอยู่ที่ 1.6 นะครับถ้าเราใช้2ทางเราอาจจะใช้คำว่าแตกต่าง นะแตกต่างหมายถึงมันจะแตกต่างทั้ง ขึ้นนะแตกต่างที่สูงขึ้น นะครับหรือแตกต่างที่ไม่สูงขึ้นนะลดลงก็ได้เนาะมันมีทางบวกกับทางลบอันนี้ก็เหมือนกับเผื่อหัวท้ายนะครับเพราะนั้นทีตารางก็จะสูงขึ้นเนาะแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับทั้ง ทีคำนวณนะครับเราสูงกว่าทั้ง one tail และ two tail นะครับอันนี้ก็จะสรุปว่าจาก Data Set นี้นะครับก็ sig ที่จุด05นะครับทีนี้เราก็อาจจะ report ข้อมูลจาก T-Test นะครับ T-Test เนาะคะแนนก่อนเรียนเป็นไงครับ20พิมพ์20ลงไปก็ได้หลังเรียนก็20นะครับนะ20เอามาจากไหนครับนี่ไงฮะคะแนนก่อนเรียนหลังเรียน20เนาะn นะครับ n คือจำนวนครับนะนักเรียนทั้งหมดนะก่อนเรียนก็30หลังเรียนเป็นไงครับ30มาถึงจุดนี้หลายท่านอาจจะเอ๊ะมันก็ง่ายเนาะหา T-Test ไม่ได้ ซับซ้อนอะไรอย่างที่เขาบอกกันมาเลยนะครับเดี๋ยวขอทำเป็นสีที่แตกต่างแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะx bar ใช่ไหมครับ x bar x bar คือค่าเฉลี่ยเฉลี่ยเอามาจากไหนครับนี่ไงครับนะเฉลี่ยมาแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ x bar ก่อนเรียนก็อยู่ที่ 15.57 นะครับ 15.57แล้วก็ x bar หลังเรียน 16.40 หรือจุด4เฉยๆก็ได้นะครับ ทีนี้ SD นะครับ SD ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับคือมันมีการกระจายตัวจาก 15.7 กับ 16.4 มากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้หา SD ก็ไม่ยากนะครับนะก็อยู่ในช่อง SD ตัวนี้ นะครับแล้วเราอาจจะไปที่ ข้อมูลเป็นสูตรแล้วกันเนาะไปที่สูตรตัวนี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็ไปที่ เรื่องของฟังก์ชันตัวนี้ นะครับฟังก์ชัน ก็เราสามารถใช้ฟังก์ชันที่หาค่าส่วนเบี่ยงเบนนะครับนะได้หลายตัวเนาะแต่ว่าตัวที่เอาแบบ ที่เขานิยมใช้ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวอาจจะเลือกไปที่ข้อมูลแบบData แล้วกันนะครับ มาที่ข้อมูลทางสถิติก็ได้นะครับแล้วเราก็เลือกเป็นAVE DEV นะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ กดตกลง ทีนี้โปรแกรมก็จะบอกว่าเราจะเอา Data Set ไหนนะครับมาหา ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานใช่ไหมครับเราก็จิ้มที่ตัวนี้ นะครับ มาถึงที่ตัวนี้ นะครับจากนั้นก็กดตกลง โอเคนะครับ SD ของ ตัวที่เป็นก่อนเรียนก็จะอยู่ที่ 0.81 นะครับจากนั้นเราก็จิ้มไปไงครับดันไปที่นี้ ก็จะเป็น 0.92 แสดงว่าคะแนนก็ค่อนข้างเกาะกลุ่มนะครับไม่ค่อยกระจายมากนักนะครับจากคะแนนค่าเฉลี่ยเนาะ 0.81 กับ 0.92 เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ SD 0.81 ของก่อนเรียน นะส่วนเบี่ยงเบนของหลังเรียน 0.92 นะครับ ทีนี้ t นะครับ t เอามาจากไหนครับ t มันเป็นไม่ได้แบ่งกับก่อนหลังเรียนแล้วนะครับ t คือตัวนี้ t stat คือ t คำนวณนะครับนะเราก็จะใช้เลขตัวนี้มาเป็นตัว t นะครับ อันนี้อาจจะเมิดเป็นไฟล์เดียวกันได้นะครับเนาะก็จะเป็น 9.89 นะเดี๋ยวถ้าจะปัดเศษก็เป็น 9.9 ไปนะครับเนาะdf ก็มาจากจำนวนนักเรียนลบด้วย 1 นะครับ n ลบ1ก็จะเป็น 29นะ df คือ 29 ตัวนี้นะครับ เนาะ ส่วนตัว sig นะครับนะอันนี้ก็ใส่เป็น ค่าสถิติที่เราตั้งเอาไว้ก็ได้นะครับ เช่น sig เราบอก 0.05 แน่นอนครับมัน sig เกินกว่า 0.05 อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราพอใจที่ 0.05 เราก็report ข้อมูลตามนี้ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุด Data ที่เรานำเสนอในรูปแบบของ T-Test นะครับเขาดูแล้วเป็นไงครับนะไม่ได้ ยุ่งยากอะไรนะครับ อยู่ที่ว่าเราลองทำความเข้าใจกับชุดข้อมูลเหล่านี้นะครับนะเราก็จะสามารถ คิดนะครับวิเคราะห์ การหา E1 E2 นะครับรวมทั้งการหา T-Test จากการวิจัยอะไรตรงนี้ได้นะครับ